ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆ
ยายจ๋า ดูสิจ๊ะ อาหารไม่พร่อง นางไม่ยอมกินเลยจ้ะ
ใครจะไปกินลงวะนางเต้ย นางถูกจับข้อหาฆ่าคนตาย อีกทั้งคนที่นางฆ่า ก็ยังเป็นสามีของนางเอง
นั่นสิจ๊ะยาย นางน่าจะมีเหตุผลนะยาย ไม่งั้นนางจะฆ่าผัวตัวเองทำไม
แล้วทำไมนางไม่ตอบอันใดท่านรองเลยเล่า ตอนที่ท่านรองถามนางก็เอาแต่เงียบ
นางน่าจะพูดอะไรออกมาบ้างนะจ๊ะยาย
โถพี่ลำดวน ถ้านางยอมพูดอะไรออกมาบ้าง ท่านรองกับพี่หัวหมู่ก็คงไม่ต้องออกไปสอบถามชาวบ้านจนเย็นจนค่ำแบบนี้หรอก ใช่ไหมจ๊ะยาย ยายเป็นอะไรจ๊ะ
ยายเป็นอะไรจ๊ะ
ทำไมเอาแต่พยักหน้าไม่ออกความเห็นอันใดเลยเล่า
ก็เองสองคนพูดมาหมดแล้ว จะให้ข้าพูดความเห็นอันใดอีกล่ะ
นี่ก็ตกกันเที่ยงวันแล้วอีกสักพักใหญ่ๆเราก็จะออกเดินทาง อีกไม่ช้าเราก็จะถึงเมืองกาญ ข้ารับรองได้ว่า วันนี้ตอนเย็นเราจะได้กินข้าวที่จวนเจ้าเมืองกันแน่ๆ
ข้ายินดี ที่จะได้มาเยือนเมืองกาญอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของหลวงเทพน้องข้า
อืม ข้ารับรองท่านขุนพี่ข้าจะได้มีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้านเมืองของท่านเอง
ถึงจะยังไงก็ท่านหลวงเทพท่านต้องขอให้ข้าได้เป็นลูกศิษย์ของท่านขุนแผนด้วยเถิด ข้าได้ยินมาว่าท่านขุนแผนเก่งทั้งทางด้านอาคมแล้วก็อาวุธ
ได้เลยหลานชายก็จะฝากฝังเจ้าให้กับท่านเจ้าเมืองเอง รับรองว่าเจ้าจะต้องเก่งกล้า สมกับ ที่จะได้ครอบครองเมืองละวะอย่างแน่นอน <laughs> ท่านขุนแผนเดิมที ท่านเป็นถึงแม่ทัพ เคยยกทัพ ซึ่งมีนักโทษเพียงสามสิบห้าคนเข้าไปตีเมืองเชียงใหม่แล้วตีชนะซะด้วย
โอ้โหท่านหลวงเทพ ท่านช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังทีเถิด
ได้สิ เรื่องมีอยู่ว่า ทางเจ้าเชียงใหม่ต้องการให้ล้านช้างเวียงจันทร์มาสวามิภักดิ์ต่อตน เลยเสแสร้งส่งให้คนไปสู่ขอ นางสร้อยทอง พระธิดาของเวียงจันทร์ แต่ทางล้านช้างรู้ว่าล้านนาจะเอาทั้งเมืองและลูกสาว จึงไม่ยอมให้ โดยอ้างว่า ลูกสาวยังเด็กนัก เลยเสนอพระธิดาให้กับกรุงศรีอยุธยา เผื่อว่าทางกรุงศรีอยุธยาจะได้ปกป้อง เจ้าเหนือหัวรับเลี้ยงพระธิดาเป็นอย่างดีเลยก็ส่งคนให้ไปรับ เจ้าเชียงใหม่รู้เข้าเลยส่งคนให้ไปแย่งนางสร้อยทองพระธิดาล้านช้างไป เจ้าเหนือหัว แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงกริ้วยิ่งนัก จึงให้ขุนแผนยกพลไปจัดการ เจ้าเชียงใหม่ ขุนแผน ขอคนติดตามที่เป็นนักโทษสามสิบห้าคน กับลูกชายที่ชื่อพลายงามขึ้นไปจัดการทันที
พลทหารนำสารจากเมืองหลวงมาส่งขอรับ
มีอะไรหรือทหาร ที่ราชการอยู่ข้าต้องรีบเข้าเมืองหลวง เจ้าโหม พาคนนำสารไปพักผ่อนก่อน จัดเตรียมเรื่องอาหารการกินและที่พักให้ดี
ขอรับ
พรุ่งนี้เขาเดินทางกลับนะ
ครับ
ไปได้
มีการใดเดี๋ยวขอรับท่านเจ้าเมือง
ทางกรมวังเรียกเข้าพบมีคดีพิเศษให้จัดการ
เอาแล้ว แล้วทางนี้เราขอรับ
เรื่องแขกบ้านแขกเมืองคงไม่มีปัญหาอะไร คงต้องฝากท่านขุนทองจันทร์เป็นภาระในวันพรุ่งนี้แล้วแหละ ข้าไปเขาไม่กี่วันหรอกนะ ส่วนเรื่องคดี ข้าฝากให้พันสอนกับหัวหมู่เข้มเป็นคนดูแลแล้วแต่ว่าท่านขุนทองจันทร์เองก็ต้องช่วยด้วย
ขอรับท่านเจ้าเมือง
โอ้โหแค่สามสิบห้าคน แล้วยังไงต่อท่าน
อืมไอ้หลานชาย เมื่อเจ้าได้เรียนวิชากับขุนแผนเจ้าก็จะรู้เอง
นั่นนะสิ เอาละ เราออกเดินทางกันเถอะ พักกันมานานแล้วนี่
ใช่ ข้าก็อยากพบท่านขุนแผนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
เหมือนใจข้าข้าอยากถึงเมืองกาญเหมือนกันบ้านเกิดของข้าทหาร เดินทางกันได้แล้ว
ข้าจะต้องทำอันใดโอ้ยข้าทำอันใด
ยายจ๋า จักจัดสำรับกี่อย่างดีจ๊ะ
โอ้ย
แล้วพวกเขามากันกี่คนจ๊ะยาย
เห็นว่าเป็นแขกบ้านแขกเมืองด้วยนะจ๊ะยาย
โอ้ยนางเต้ยนางลำดวน นั่นแหละคือสิ่งที่ข้ากังวลอยู่ นี่เป็นแขกคนสำคัญของท่านเจ้าเมือง ข้าจะต้องทำให้สุดฝีมือข้าจะไม่ยอมให้ท่านเจ้าเมืองเสียหน้า แต่ แต่ข้าจะทำอันใดล่ะนางเต้ยนางลำดวน โอ้ ข้า ข้ากังวลข้ากังวลจนจนคิดอะไรไม่ออกแล้วเออ โอ้ โอ้ย จะทำอันใดดีนางเต้ยนางลำดวนช่วยข้าคิดสิ โอ้ย ข้าจะต้องทำข้าจะต้องทำ โอ้ย ตั้งเตาตั้งเตาแล้วใช่ไหม ตำพริกตำพริกเดี๋ยวเอ็งตำพริกนะแล้วแล้ว และและไอ้พลทหารมันไปเอา หมูเห็ดเป็ดไก่มาให้หรือยัง สำรับสำรับข้าเตรียม
ข้าเสียเมียไปหลายปีแล้ว พอมีคนมาขอลูกสาว ฐานะเขากับข้าก็พอๆกัน ข้าก็เลยยกให้เขาไป สินสอดทองมั่นข้าก็คืนให้เขาไปหมด เขาจะได้เอาไปตั้งตัวกัน และตั้งแต่มันออกเรือนไปเนี่ย มันไม่เคยกลับมาหาพ่อเลย <sighs> ข้าก็รู้สึกผิดนะ ที่มารู้ทีหลัง ว่าคนที่ขยกให้ลูกสาวไปเนี่ย มันเป็นนักพนัน การงานมันก็ไม่ทำเล่นแต่การพนัน ผานทรัพย์สินจนหมด ลูกสาวข้าเขาคงจะโกรธข้าแหละ ที่ข้ายกให้เขาไปอยู่กับคนไม่ดี
เอ่อ แล้วพ่อรู้หรือไม่ว่า ลูกของพ่อเนี่ยมีลูก
อ๋อรู้ ข้าก็รู้จากปากชาวบ้านเขาพูดกันนั่นแหละ ข้าก็นึกสงสารลูกกับหลานเหมือนกัน ที่ได้ผัวได้พ่อเป็นคนไม่ดี เป็นนักพนัน แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ข้าก็รู้สึกผิดกับลูกสาวข้ามากนะ
พ่อรู้หรือไม่
หืม
ว่าหลานของพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร
ทำไม ใครทำอะไรกับลูกหลานข้าเหรอ
คือ นางอังกาบถูกจับอยู่ที่จวนเจ้าเมือง
ฮะ ลูกข้าโดนจับเหรอ
นางอังกาบเนี่ย ฆ่าไอ้ทศผัวของตัวเอง
ฆ่าไอ้ทศ โอ้ ลูก พ่อขอโทษนะ พ่อส่งลูกไปลงนรกแท้ๆ พ่อขอโทษ พ่อรู้สึกผิดเอง
คือ ท่านเจ้าเมืองเนี่ย ท่านก็อยากจะรู้ความจริง ว่าเหตุใดนางอังกาบถึงฆ่าผัวตัวเอง แล้วลูกน้อยของนางเนี่ย เพลานี้อยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ข้าก็อยากให้พ่อเนี่ย ไปเยี่ยมลูกสาวของพ่อด้วย ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้ลูกสาวของพ่อเนี่ย ต่อสู้คดีความ แล้วก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ท่านเจ้าเมืองฟัง มิเช่นนั้นแล้วเนี่ย โทษอาจจะถึงประหารชีวิต
ประหารชีวิตฉันเลย โอ้ลูก พ่อไม่น่าเลย พ่อผิดเอง ที่ส่งให้ลูกไปอยู่กับคนชั่ว สารเลวอย่างนั้น พ่อผิดเอง พ่อขอโทษ
ขุนแผน